ระวังย่างกับขึ้นอ่องก่อน
จับมือดีแหละ
ก่อนปัจจะเอาตัวใดจับมือตัวใดจับ
คนกระชุบอะไรเกิด
เฮ้ย หูนกเฮ้ยหูนกจิ๋วด้วยนี่
อะไร
เนี่ยหูนกจิ๋ว แม่นอีหลี
แม่นปะ
จักจักหูคอยว่าหูนกจิ๋วอ่ะนี่
ไปเอาเสียมมาคุดไป
อย่าไปขุดมันนะ
มูอยากบัง คุดบังมัน
หูนกจิ๋วปีกเขียวๆเนี่ยปะ มันเฉียกกลางข้างหน้าดอก
เออมูมูคุดได้ไปเลย
อ่าเดี๋ยวไปขุดมันบาปกรรมนะเว้ย
มูอยากคุดบัง
เบิ่งจังไดสมมุติ เฮาเห็นเฮือนหลังหนึ่งเฮาอยากเบิ่งเฮาสิม้างเบิ่งบ่ บ่
อ่า
<laughs> อันนี้สมมุติฮานโอ้ยแพงแพงแพง คืออ่องคืออ่อง มาพี่น้องครับสุขสบายดีตอนนี้ฝนกำลังตก เฮาเลาะดงเลาะป่าอยู่กับฝนตกเนาะปะปะปะ ตายรถเปียกรถเฮ้ยปะมันมืดครึ้มมาแล้วปะ กลับสุขสบายดีเด้อเฮ้ย เพิ่นยังหาเพียงฝนฝนตกแล้วกะ
มันเอื้อนแล้วนี่
หาง
ไว้
เพิ่นอยากลิ้นแข่งพงแล้วเพิ่น
มาอยากกระทะ
เห็นบ่แม่นแม่นบ่อยากกระถากอันนี้
วัดเรื่อง แม่แล้วนี่เห็นแล้ว จะนี่กะ จะนี่กะพูดแล้วพ่อหยามาพูดแล้ว
ที่ไหน ดึงลงมาเอาเอาค่อยมันก็มีหนามเฮ้ย
ใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้อยากกู้อันนี้ อยากกู้
เอาได้กินได้บ่
กินได้แล้วอยากกู้ มากินได้ของมันบ่มันบ่แช่มันคมนะกู อันนี้กระทะมันบ่ตกแฮะหรอกก็บอกแหละที่มันอยากเช้าแหละ
เดี๋ยวยอดเพียงแค่นี้
อันนี้หาอยากเครือกอยแหละอันนี้
มันเกิดกอยบ่
เออ
เออถ้าเบิ่งอีกเจ็ดแปดมื้อนี่ ใบไม้ป่งใหม่นี่แฮงสิงาม
มันบ่ต้องแห้งดอกกูสิตกใจหาเช้าเลย อยู่ในด่านแล้วมันบ่เปียกเห็นบ่มันฮือๆมาเห็นเปียก
เออ
มันหาออกจะร้อนเปียกซะ
เพิ่นถือโทรศัพท์มานำบ่
ใช่หรอ
เพิ่นปิดแล้ว
เปียกอ่ะ
ไฟไหม้ดงไม้ป่ามีแต่น้ำปงใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาอยากกระถากก็ได้ มันงอกแล้วมันงอก งอก หักบ่มูกเนาะแถวนี้เนาะ
เออ
บ่มูก
บ่ใหญ่บ่
อือ ได้เอามาแกะกิน
พี่ เบิ่งแนะนำผลพี่น้องเอ้ยมื้อแลง เขียดจำสิออกอันนี้
แมลงจะไม่ยังเกลียดมันยังอื่นเนาะ
นอนอยู่เฮือนหลังใหม่พี่แล้วจ้ะ สะไผก็สากไว้เลยเนาะ มื้อแลงนอนอยู่เฮือนหลังนี่พี่แล้ว
หมูสิเมื่อเป่าเมื่อเป่าแล้วก็มา
เมื่อเป่ากับเป่าตอนเที่ยงเฮ้ย
บอกแล้วเป่าเป่าต้นเทียงกับเธอนึงเป่าต้นแรงกับเธอนึงแล้วก็เฮาก็มาแล้วขี่รถเก๋งมา เลย
รถรถสามล้อเป็นยัง
จะสิเป็นมาบ่เลยซ้ำแล้วก็
สิเป็นเพียงนั่งทางหน้า
ว่ามันคือบอกเอาบ่ได้บ่เครือใหญ่
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอามันหรอก
แค่เครือใหญ่
ส่วนนางนี่ไฟไหม้เบิดแล้วนี่
ให้มันไหม้แล้วก็อย่าหัวมา มันเอากระถาบ
ฟ้า
นี่ได้พัวเนาะนี่ได้ค่ะ เอาไปอยู่ท้องกู
มันอยู่สูงบ่เอาก็ยาผู้ผู้ผู้มันลามต้นไม้ขึ้นไปผู้
มันจะไม่ตาม
ว้าเฮ้ย สำคัญคืนเลยได้นี่ปะคอยย่านได้
เออเออ
มึงเนี่ยมาแต่หาหกโมงพี่น้องเอ้ย แต่เช้าๆแถมมันยังโบแจ้งมันมืดครึ้มมาต่ออีก เพื่อนว่าแม็กน้ำสิท่วมเลย ปะ
เออเอ
ว่าบ่ย่านก็ย่านอยู่ได้
อย่างแล้ว
<laughs>
ปะละออก
ปะปะ เลาะมาพี่
ละออกเลยเหรอเด้
เออ ออกเลยแล้วไปสิเข้ามาอีก
ฮ่าน้ำมาจากฉากเขียวเลย มาอื่นมาหาแล้วหมู
เออเนาะ อ่ะ แพงเมียเด้อ
อืออือ
ห่านเห็นบ่ มึงเนี่ยคันนาเขาปะเลมปีนี้สีดำได้บ่เด้
เขาก็มาป่าแหละเว้ย เลยอัน นี่นี่เขาเขาบอกแม่ท้องดีด้วยว่า
ฮะ
บ่แม่ท้อง เนี่ยเขาถามเขาอยู่กับบ่มือนะ
มาอีกเลยได้เฮ้ย ผลนี่ไป
ให้มันมาโหลดหนา ย่านเพียงมัน มันใบพลังใบแห้งค่ะแห้งก็ย่านอยู่พลัง
แกงจะกิน อันนี้ต่อไม่ดู
บ่ผัวคือใบอะนางอะไรอะนะบ่แม่นบ่
บ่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 แม่น อันนี้ เห็ดหมักออกแล้วนี่ เห็ดอัน
ยัง
เห็ดอันนั้นเลย
เฮ็ดขาวปะ
บ่
เฮ็ดพวกหมู
บ่
เฮ็ดผี
เห็ดจะคือเห็ดห่มไม่ย่างนะ
เออเฮ็ดหมยัง
เฮ้ยเฮ้ยกบห้อง เฮ้ย มันจะจื้อบ่อย่าย่างไว้มันได้ยินเสียงเลย แข็งจิ๊บ พูนอยู่ไห้ถึงพูน
อย่าปากอย่าปาก
ปลดเกิบ ปลดเกิบย่าง ให้นาลูกเลยคันนี้
ที่ไร
มันให้ลูกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ยินนะ
โอ้ยมันเฮามันได้ยินเสียงเฮาเข้าใกล้มันก็นั่นแหละ พวกเฮาปัดย่างในขี้ดินมันผัดอยู่พื้นดินมันก็ได้ยินเลยเนาะ
บ่ คันหาบอกนี่เห็นจังไห้เด้มันหอง มันบ่หองอีก
สารวัน <laughs> น้ำสางปลาเล น้ำสาง ปึ๊บมันจะห้อง เหมือนมันออกมาไข่มาจาก
มันแรงมันเยืองได้แล้วก็
โอ้สมศรีเอาเลยกบมาแล้ว เตรียมชื่อบ่ไพ่ไว้โลดมาแรงดิ
มาชื่อแล้วพอไม่นอน
เตรียมซื้อหมูไพ่ไว้โลดหมดเลย
ออกมาไปแล้ว มัวมัวมัวเปล่าก็ได้เอ๊ะกระโปงกระโปงกระโปง
ใช่เพิ่นจะเอาบ่
ได้ได้พูดจนสามตัวปูผัว
อ๋อกระปูพี่น้อง กระปูกระปูนา
หามันลง
ลงแล้ว
เอาเอาเอาไปอันนั้นกินคำแฉะ
เอาไปตำกินบ่ ตำดิบเนาะ
เอาไป
เห็นอะไร
เอาไปขัว ขัวใส่ ขัวแกะออกแล้วค่ะขัวเทแกะเป็นเนื้อ
เออ โอ้ฝนยังสิกลับมาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
จะมาก็มาแค่ล้างนั่นแล้วเนาะ
เออคือเมื่อ
ฮ่า
เออเมื่อก็เมื่อ
ไม่ต้องน้ำเด้ จะบุอยากมาทำกิน
แล้วค่อยค่อยเมื่อแล้วค่อยก็สิเอารถจักรมามาเบิ่งยันน้ำเข้าอันเฮือนเนาะ
เพราะมันบ่ตกหันเด้
มันสิตกมันสิยังบ่สิบ่ตก
ว้าย
นี่นี่งูหยัง งูกบ
หมูกะ หมูหมูเจ็บอะไรปัว หมูเจ็บตีนอะไร
ไผให้เตะมันบ่ฮะ ฮะ สิได้อี มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ฮ่าว่าที่สอง
<laughs>
มันที่คอมว้าวแล้ว
ไปไปไป
เจ็บอะไร เอาอย่างวะ
มันสิ ไปไปไป
อย่างวะ
<laughs> มันคล้องบ่จัก หรือเขามัดไว้
เขาผูกไว้ มันที่เชิงเขาไปอยากปล่อยปะ
ไปไป งัวไฟงัวลุงพันธุ์บ่ ลุงพันธุ์ชาวนาชาแนล พี่น้องฝากไปกดติดตามช่อง
เฮ้ยจะรอเฮ้ยจะรอไง
ใช่
คุกจักว่าไหล เมื่อยอะไรปัวโอ้มูนะ
ผู้ ผู้ให้ออกมาสักลองขึ้นดูเนาะ เบิ่งวิทย์ดีก่อน มันจิบดเห็นให้ลูกเจ็บบ่เลย
บ้าบ้าเจ็บบ้า
ฮะ ผู้พาแม่มาเลย อ่ะ โอ้ยน้อ <laughs> ระวังย่างกับขึ้นอ่องก่อน
จับมือดีแหละ
ก่อนปัจจะเอาตัวได้จับมือตัวได้จับ
คนกระชุบอะไรเกิด
เฮ้ย หูนกเฮ้ยหูนกจิ๋วด้วยนี่
อะไร
เนี่ยหูนกจิ๋ว แม่นอีหลี
แม่นปะ
จักจักหูคอยว่าหูนกกิ้วอ่ะนี่
ไปเอาเสียมมาขุดไป
อย่าไปขุดมันนะ
มูอยากเบิ่งขุดเบิ่งมัน
หูนกกิ้วปีกเขียวๆนี่ปะ มันเฉียกกลางข้างหน้าดอก
เออมูมูขุดได้ปะแหละ
อ่าเดี๋ยวไปขุดมันบาปกรรมนะเว้ย
มูอยากขุดเบิ่ง
เบิ่งจังไดสมมุติเฮาเห็นเฮือนหลังหนึ่งเฮาอยากเบิ่งเฮาสิม้างเบิ่งบ่ บ่
อ่า
<laughs> อันนี้สมมุติฮานโอ้ยแพงแพงแพง คืออ่องคืออ่อง อันนี้ เฮือนมันเนาะอย่าไปม้าง อ๋อผัวขอโทษ เวลาผัวสอนธรรมะน่ะเครียดแล้วนะ <laughs> เวลาผัวสอนธรรมะเครียด ผ้ากะคำรามอยู่พี่น้องเอ้ย ราชสีคำรามอยู่ว้ายว้าย เดี๋ยวมื้อนี้บ่แม็กชี มาเก็บไม้ออกแต่ให้หน้าเนาะไม้โคโลคิเลอะไรพี่น้องเอ้ย แต่ให้หน้าบ่แม็กซี อันนั้นแหละซี เฮ็ดหน้าอะไรพี่น้อง ไปใด ผ้าห้องอยู่บ่ได้ยินบ่ หมู่แห้งเป็นห่วงลูกฮะ เอออยากคุดก็คุดขอให้คุดเลยแหละไป ดีใจแล้ววันนี้ ยิ้มแล้ว <laughs> คงกี่ลือไอ้ห้าง ไปครึ่งครึ่ง อืม คนสิมาเลยมันสิมาอีกรอบสองเลย
มาจะมาจะเมื่อแล้วลินมาตลาด
หางอยากลิ้นแลนมันพลาดอีกนะโอ้ พี่น้องคำรามอีกเลยผู้ทั้งนั้นผู้
มูจะจะบ่มูจะเมื่อแล้วลินมาตลาดหรอก มันอะบ่เป็นห่วงคุณลูก
หานก็เป็นห่วงเลยเนาะ
บ่บ่
ห่วงได้จังได ผู้มันไหลบ่พี่น้องแห้งอีหลี ลมพัดมันไหลขี้เมฆไหลแบบ แบบไวเลยนะ
มาน้องก็
แต่ว่าเฮือนบ่แม็กที่น้ำท่วม พี่น้อง ปะไปจิเมื่อบ่ ปะปะเข้าเฮือนก่อนปะ
มามาอยู่ร้านหมกละ เมื่อแลน แลนแลนมากระลาดเฉย
ห่าง
เป็นมาเรือล้างนี่หมกก็ลืมมากระลาดเฉย
ห่าง
มืออยากแชร์ก็มือมีบ้านลินละไหน
ปะเขาในที่เพื่อนก่อนก่อนฝนจะตก ที่ได้ ที่ได้เฮ็ด
มาหมดเมื่อเลยมาค่ะ โอ้ยเฮ็ดอันนี้
ปะปะปะเพิ่นสิเมื่อบ่ ปะ
นี่ตะขี้หอยลึกลึกลึกหน่วยหอยเลยปะ ขี้หอยนี่เจียวไปเลย
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ เจาะบ่ลึกจังใดก็ท่าเบิ่งก่อนเนาะว่า เพราะว่าน้ำมันท่วมในกำแพงเนาะ ฝนกำลังสิตกลงมาอีกเนาะ ฮัน นี่นี่นี่พี่น้องบอลน้ำท่วมนะนี่ นี่เบิ่งนี่ ความเลิกของมันเนาะ ท่วมหลังตีนเนาะพี่น้อง เข้ามาไว้เมียไว้
ขนาดแล้วคำแพ้เผยพี่นี่เว้ย
แล้วดอกยังเหลือหนึ่ง สองสามสี่ห้ายังเหลือห้า
เอาใหม่ใช่อีกหันเดียวเว้ย
เออปีหน้าไม่ใช่ บ่แล้วปีนี้กับปีหน้า
โอเค
ปะ
มันเจียวม่วง
<laughs> จบ บ่แม่บ่แม็กนี่เนาะ
มาจับมา มา มาจับอะไรมาเหยียบน้ำ
ปะปะ ไปก่อน
แล้วน่าเรื่องกับไก่กับ
ก็ขายว่ากินนี่แหละ เข้าในเฮือนป้าเมียป้า
ไม่เจอแต่ โมเมนต์เฮือนมันนั่นลูก
ถ้าเบิ่งก่อนว่าน้ำมันสิไหลเข้าบ่ เบิ่ง
เยี่ยมบ่ให้ เยี่ยมเยี่ยมบ่ให้เขา กอลิ้นจีจันนะ
ถงบ่แม็กเอาเข้าในแล้วบ่วะ พุ่นเนาะอยู่รถพุ่นเนาะรถไถพี่เนาะ
จักสามก่อน
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ก็บ่เรือนครัวเด้
เออก็แล้วเนาะนี่ก็รถไถบ่แม็กแล้วพี่น้อง
เอาสิ กอเลี้ยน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 ใช้
บ่แม็กซื้อหกเจ็ดหมื่นนี่แหละ สิได้ออกออกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเด้อปีนี้ลูกรักลูกชายพ่อ
โอเค
<laughs> ซื้อมาเฮ็ดนาโดยเฉพาะ พี่น้องพื้นฐานของการใช้ชีวิตเนาะก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีไร่นาก็ต้องมีรถเนาะพี่น้องบ่แม็กเฮ็ดไร่นาแหละ แห้งความแห้งของมันก็สิบเอ็ดแห้งเลยพี่น้อง ปะ ระวังพลาดเด้อ มามา
พลาดเลิศ
มันมื่นมันมื่นเลยนี่
เมียพลาดก็ให้เป็นพลาดหรอก
เอาเข้าเข้าเสร็จตีน
เราแม่เพื่อนเรา
ไปพี่น้อง มาพี่น้องมือนี้บ่แม็กกะสิมาเฮ็ดครัวในนี่เนาะ ให้น้ำมันไหลลงแบบ อันนั้นเลยนะในนี่เลย พี่น้องเอ้ย ใส่ท่อหน้าบ่แม็กนี่เลยเนาะพี่น้อง ยันปีหน้ามัน ยันมันลุนะคันบ่เฮาบ่ใส่ คันบ่ใส่ท่อมันสิลุเนาะ เลย ให้
ขับขึ้น
ขับขึ้น
พอแล้วมันลง
มันจะขึ้นว่าบ่ดิ
อยู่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  ได้เลขสองว่าได้ ได้สองว่าเลขหนึ่งแล้วเลขหนึ่งแล้วสอง
อ๋อ หรือว่าจอดนี่เลยว่าเอาเครื่องลงเลยบ่มันผู้ที่ต่ำเลยนะอย่ามันเอาเครื่องลงเลยก็ได้
ลง
รถล่มเลยพี่น้อง
ขึ้น ขึ้นเอก
ลมฝนตกมันอ่อนดินมันอ่อนห้อยเก่ามัน
มวยเก่าลูก
ปะ
ดินมัน เอาเข็มตรงนี้ขวดให้มันสุด ขวดทำไม
แม่
เก็บเอาไปเอาไป
บ่เจ็บดอกสำนะไป เอาไป
เดี๋ยวไปไป
ขุดเด้อสู้เด้อ
จะเอาอันนั้นลงมาอยู่เอายังอันนี้ดินอันนี้ก้อนดินอันนี้ โอ้อันนี้
ขุดได้บ่
เออ ที่เราจะมาปีน
สู้สี่คน
โอ้ นะอย่ามานะ ใส่จกใส่
เสียมก็บ่ได้เอามาเสียมซื้อกัน ขุดนี่ห้องเก่ามันนี่เด้อ ขุดชื่อไปเลย ขุดชื่อมาพี่เลย เดี๋ยวจะไหนไอ้มากมาเฮ็ดใจ เอาออกให้งาน แรงกูเลี้ยงกุ้งโลหนึ่ง หมูกระทะนำ
กินจักบ้อง
ประมาณตอนค่ำ ประมาณ หกเจ็ดโมงนี่แหละ กินแล้วแล้วมึงก็จะเมื่อส่งมันบักอันนี้กะฮะ
มีอยู่อ่ะบ่หาโมงได้ทำไง
ห้าโมงเออ ห้าโมง
กินจักโมง
อ่าเดี๋ยวกินหกโมงก็ได้เอา
เจ็ดแปดโมง
เป็นแม่มึงให้แล้วเนาะ เอาห้าโมงหกโมงมึงก็เมื่อ เอาเห็ดมันแล้วก่อนนี่มันบ่ยากดอกตัวเอาตัวนั้นลงมาเลยกะ เดี๋ยวกูอันเอาจักสตินไปให้พ่อเอ็มก่อน เรายืม
คุดคุดทางนั้นก็บ่คุดทาง
ไปพี่น้อง